ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZeezZEaZ Channel และนี่คือ MiXRR Today กับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้น มาเริ่มกันด้วยเหตุการณ์ระทึกใจกันนะ ระทึกไม่ระทึกนะฮะ ผมเจอมาแบบใกล้ๆเลยฮะ ใกล้จนใจหายแวบ
เฮ้ย อะไรวะ
ต้องบอกว่าเบรกแบบจมตีนเลยฮะ
เฮ้ย
ไม่เบรกนี่มีชนแน่ๆ
อะไร ตกใจเลย
เด็ดไอดอลของเราวันนี้ ใหญ่ฮะ ใหญ่ด้วยขนาดครับผม
พี่ยัง
ไปดูกันว่าเขาเป็นใครฮะ
มันกำลังจะมาให้ คือไง คือไงวะ เก็บหลบไปไม่ได้ หรือว่ามันจะของเราละอ๋อคงงั้นละมั้ง เรา
เข้าใจนะฮะว่าพี่วิ่งบ่อยนะ อาจจะรู้ว่าฝั่งไหนจะเขียวฝั่งไหนจะแดงฮะ
หรือว่ามันจะของเราละ
แต่ว่าดันแบบนี้นี่แอบเสียวเหมือนกันนะ ปิดท้ายกันด้วยสัตว์โลกน่ารักอะวันนี้มาจากที่ทำงานผมเองฮะ น้องมีหนวดด้วยนะฮะ ผมเลยตั้งชื่อเล่นให้นะฮะว่าฮิตเลอร์
ร่วงเลยครับ ตกใจหมด นึกว่าจะขึ้นมาถอยไม่ได้ ฮิตเลอร์
และนี่คือ MiXRR Today ฮะ เพื่อนๆชื่นชอบเหตุการณ์ไหนในคลิปนี้ คอมเมนต์บอกเราไว้ใต้คลิปได้นะ ก็จากกันไปฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี